ธนาคารอาคารสงเคราะห์ประกาศ 7 มาตรการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยทางธรรมชาติ ประจำปี 2565 นะครับคำว่าภัยธรรมชาติต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คืออุทกภัยในช่วงนี้นะครับที่คุณผู้ชมกำลังประสบกันอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับทีนี้ใน 7 มาตรการของธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเขาช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับซึ่ง 7 มาตรการนี้คุณผู้ชมสามารถยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมได้ จนถึง 30 ธันวาคม 2565 เลยนะครับ มาตรการที่ 1 ก็คือมาตรการช่วยเหลือในด้านที่อยู่อาศัย ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยนะครับเขาจะลดเงินงวดลง 50% จากงวดที่คุณผู้ชมชำระตามปกตินะครับเช่นถ้าคุณผู้ชมชำระงวดละ 10,000 บาทเนี่ย ลดลง 50% ก็คือ 5,000 บาทนะครับแล้วก็มาตรการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เหลือ 3% ต่อปีเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับ ทีนี้กรณีหลักประกันของ ที่เป็นหลักประกันของตนเองหรือคู่สมรสเนี่ยได้รับความเสียหายและอยู่ระหว่างการใช้อัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะครับนี่คือหลักเกณฑ์นะครับเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าอยู่ปัจจุบันนะครับลดวงเงินงวดลง 50% ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลง 3% 6 เดือนนะครับ จะต้องเป็นกรณีหลักประกันเนี่ยหลักทรัพย์เป็นของตนเองหรือคู่สมรสก็ได้นะครับที่ได้รับความเสียหายแล้วก็อยู่ระหว่างการใช้อัตราดอกเบี้ยลอยตัวตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขในมาตรการที่1นะครับมาตรการที่2เนี่ยดอกเบี้ยคงที่3ปีแรก 3% ต่อปีสำหรับลูกค้าปัจจุบันและที่กำลังจะกู้ใหม่นะครับ 3% ต่อปีในปีแรกนะครับปีที่2ถึงปีที่3เนี่ยเท่ากับ MRR ลบ 3.15% ต่อปีปีที่4จนถึงตลอดอายุสัญญาเนี่ย ก็จะเป็นถ้าเป็นลูกค้ารายย่อยเท่ากับ MRR ลบ 0.5% ต่อปีถ้าเป็นลูกค้าสวัสดิการ MRR ลบ 1% ต่อปีนะครับ แล้วก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมการขอเปลี่ยนเงื่อนไข การกู้ค่าธรรมเนียมการขอเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ด้วยนะครับกรณีปลูกสร้างอาคารทดแทนอาคารเดิม หรือ กู้ซ่อมแซมอาคารที่ได้รับความเสียหายนะครับนี่เป็นเงื่อนไขของลูกค้านะครับที่จะ เข้าสู่กระบวนการในการ ดอกเบี้ยคงที่ 3% ต่อปีนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ปีที่2ถึง3เนี่ยก็จะเป็นการลดดอกเบี้ย MRR ลบ 3.15 ปีที่4จนถึงตลอดอายุสัญญาก็จะเป็นลูกค้ารายย่อยและลูกค้าสวัสดิการตามที่เราไปได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับตรงนี้ก็คือเฉพาะกรณีลูกค้าปัจจุบันและที่กู้ใหม่นะครับกรณีของการปลูกสร้างอาคารทดแทนอาคารเดิมหรือกู้ซ่อมแซมอาคารที่ได้รับความเสียหาย แล้วก็เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือวงเงินให้กู้ต่อรายเนี่ยไม่เกิน1ล้านบาทต่อ1หลักประกันนะครับนี่มาตรการที่2นะครับ ต่อมามาตรการที่3เนี่ย เป็นมาตรการประนอมหนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ค้างชำระเงินงวดติดต่อกันมากว่า3เดือน หรือมีสถานะอยู่ระหว่างการประนอมหนี้นะครับ ในมาตรการที่3เนี่ย ในมาตรการที่3ถึง6นะครับสำหรับลูกค้าที่ค้างชำระ ติดต่อกันมากกว่า3เดือนหรือมีสถานะอยู่ระหว่างการประนอมหนี้ จะใช้มาตรการที่3ถึง6นะครับมาตรการที่3ก็คือกรณีหลักประกันเสียหายนะครับหลักประกันเสียหายเนี่ยก็ปลอดดอกเบี้ยและเงินงวด6เดือนแรกเลยนะครับ เดือนที่7ถึงเดือนที่18คิดอัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปี นะครับ ผ่อนเงินงวดไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยรายเดือน นะครับผ่อนเงินงวดไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยรายเดือนถ้าเป็นหลักประกันเสียหายนะครับ มาตรการที่4สำหรับการประนอมหนี้ที่ลูกค้าที่อยู่ในมาตรการประนอมหนี้นะครับ กระทบต่อรายได้นะครับที่มีผลกระทบต่อรายได้ ตรงนี้จะปลอดดอกเบี้ยและเงินงวด6เดือนแรกและผ่อนชำระเงินงวด 1,000 บาท นะครับผ่อนชำระเงินงวด 1,000 บาทตัดเงินต้นทั้งหมดนะครับ และเดือนที่7ถึงเดือนที่12เนี่ยอัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีนะครับผ่อนเงินงวดไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยรายเดือนบวกเงินต้น100 บาท นี่เป็นมาตรการที่4นะครับ ทีนี้มาตรการที่5เนี่ย กรณีที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรเลยเนี่ย นะครับผู้กู้ร่วมหรือทายาทเป็นผู้ผ่อนชำระต่อ อัตราดอกเบี้ยตลอดระยะเวลาที่คงเหลือนะครับเวลาที่เหลือเนี่ยเท่ากับ 0.01% ต่อปีนะครับ ถ้าลูกค้าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรนะครับ มาตรการที่6ถ้าเสียหายทั้งหลังเลยนะครับหลักทรัพย์เสียหายทั้งหลังเลยไม่สามารถซ่อมแซมได้นะครับ ธนาคารเขาจะปลอดหนี้ในส่วนของราคาอาคารให้นะครับ แล้วก็ให้ผ่อนชำระต่อเฉพาะในส่วนของที่ดินคงเหลือเท่านั้น นะครับนี่เป็น ลูกค้าที่อยู่ใน ระหว่างการค้างชำระ ติดต่อกันมากกว่า3เดือนหรือสถานะอยู่ระหว่างการประนอมหนี้ก็จะเป็นมาตรการที่3ถึง6นี้นะครับต่อมามาตรการสินไหม เร่งด่วนเป็นมาตรการที่7นะครับ สำหรับลูกค้าที่เป็นผู้ประสบภัยนะครับ แล้วก็ทำกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยซึ่งคุ้มครองภัยธรรมชาติ ท่านสามารถแจ้งเคลมความเสียหายนะครับแล้วก็รับค่าสินไหมเร่งด่วนเป็นกรณีพิเศษได้เลยนะครับท่านสามารถติดต่อสาขาของธนาคารอาคารสงเคราะห์ ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ลูกค้ารายย่อยที่มีสถานะบัญชีปกตินะครับ สามารถเข้าร่วมมาตรการที่ 1 ถึง 2 นะครับ มาตรการที่ 7 และ มาตรการที่ 5 ที่ 6 เนี่ย พิจารณาเป็นรายกรณีนะครับ เพราะฉะนั้น ลูกค้ารายย่อยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเป็นลูกค้ารายย่อยสถานะบัญชีปกติเนี่ยสามารถเข้าร่วมมาตรการที่ 1 และ 2 ได้เลยนะครับ ส่วนมาตรการที่ 7 และมาตรการที่ 5 ถึง 6 เนี่ยเขาจะพิจารณาเป็นรายกรณีนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้ารายย่อยที่มีสถานะ NPL นะครับ NPL เนี่ยค้างชำระเนี่ยนะครับ ท่านสามารถเข้าร่วมมาตรการที่ 3 ถึง 7 ได้นะครับ แล้วก็ลูกค้ารายใหม่นะครับ สามารถเข้าร่วมมาตรการที่ 2 ได้นะครับ ลูกค้า ท่านใดนะครับ อยากจะเข้าร่วมมาตรการท่านมีผลกระทบนะครับ สามารถติดต่อขอรับบริการตามมาตรการข้างต้นได้ที่สาขาของธนาคารอาคารสงเคราะห์ตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับ ไปจนถึง 30 ธันวาคม 2565 คุณผู้ชมอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สาขาธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือจะโทรหมายเลข 02 645 9000 ก็ได้นะครับ